สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้จะเป็นช่วงแบบ เที่ยวนะคะ เป็นคลิปเที่ยวนะคะ นับจะมีคลิปแบบว่า เที่ยวเป็นอาทิตย์เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นับมาเที่ยวอยู่ที่กระบี่นะคะ อันนี้นับจะมาแนะนำเพื่อนๆ หรือว่าใครที่ได้มาเที่ยวกระบี่ก็แล้วแต่มีอีกวิลล่าหนึ่งให้เพื่อนๆตัดสินใจลองเลือกดูนะคะ เอ่อ เดอะ เดอะมารีวิลล่าค่ะ มันจะเป็นวิลล่าเป็นบ้านส่วนตัวนะคะ แล้วก็ อันนี้คือนับอยู่ด้านหน้า นับกำลังจะเดินเข้าไปด้านในนะคะ บรรยากาศร่มรื่นจัดได้สวยงาม อันนี้จะเป็นส่วนของโซนด้านหน้า มีรถกอล์ฟสำหรับ เราเข้าไปด้านในนะคะ ใช้บริการรถกอล์ฟ อันนี้จะเป็นส่วนของ เอ่อ <laughs> นี่ค่ะ ส่วนของ front check out check in ก็คือส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ นับกำลังจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่จอดรถนะคะ คือวิลล่า ก็ไม่ได้เล็กและไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่เป็นวิลล่าที่แบบว่าจัดได้สวยงามได้ลงตัวได้สวยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศประมาณช่วงสี่โมงเย็นค่ะ แต่ตอนนี้มันก็จะแบบว่า เป็นช่วงบรรยากาศที่ไม่ได้ร้อนแล้วนะคะ บรรยากาศดี อันนี้นับจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงบริเวณที่นับอยู่แล้วตรงนี้จะเป็นที่จอดรถอะค่ะ วิลล่าของเขาจะมี ไม่เยอะอะค่ะ คือ เอ่อ ถ้านับจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณสัก เป็นบ้าน น่าจะสักประมาณ สามสิบหลังหรือยี่สิบหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นทางเดินหรือสำหรับ รถกอล์ฟที่ ถ้าเราไม่ต้องการเดิน เราก็ สามารถใช้บริการรถกอล์ฟได้จากพนักงานนะคะ ส่วนนี้นับว่าน่าจะเป็น อาหารเช้าอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าติดโควิดเนาะที่นับมาพักก็คือจะเป็นอาหารเช้าแบบว่า ส่งที่ห้องเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าบ้านนับอยู่หลังสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ตามทางเดินก็จัดได้แบบ สวยงามนะคะ จัดได้สวยงาม ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้มาก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะ ถ้าชอบแบบวิลล่าอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบบางคนก็อาจจะเป็นโรงแรมหรืออะไรอย่างนี้ แต่นับว่า เออปกติแฟนนับก็จะพัก ที่โรงแรมนะ แต่มีครั้งนี้ค่ะที่เห็นว่าเออ บรรยากาศมัน อันนี้ส่วนนี้ที่นับอยู่ เป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ ที่สำหรับลูกค้าแบบมาใช้แบบว่าเป็นเป็นเป็นส่วนรวมส่วนกลาง แต่ส่วนมากก็คือเขาจะมีเป็น เออ เขาจะมีเป็น สระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ <laughs> ดูเสียงเสียงออกมาถึงนี่เลย นี่ค่ะ จัดได้ร่มรื่นสวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นส่วนทางเดินที่จะเดิน เข้าไป อ่า ห้องนับบ้านนับจะอยู่เป็นหลังสุดท้ายค่ะ เป็นหลังสุดท้ายมันก็จะมีเนินขึ้นมานิดนึงค่ะ เป็นเนินขึ้นมา เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ค่ะ เดี๋ยวนับจะวนให้ดูข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่วนลงไปรอบๆนี่ค่ะ อันนี้คือที่นับเดินเดินขึ้นมานะคะ นี่คือทางเดินแบบว่า อ่า ด้านหลังของนับที่นับเดินขึ้นมาตะกี้นะคะ นับให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึง นี่ค่ะบรรยากาศร่มรื่นจัดแบบต้นไม้เยอะ ร่มรื่นน่าพักอาศัยมากค่ะสำหรับแบบเป็นครอบครัวมามาพักเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่ง เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่า รู้สึกนับมาตั้งแต่วันก่อนนี้ มีมีมีบ้านนับหลังเดียว <laughs> แล้วก็วันนี้พนักงานบอกว่ามีเพิ่มอีกสองหลัง มีเพื่อทั้งหมดก็คือมีอยู่สามหลังตอนนี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ คนก็ยังไม่ได้มาเที่ยวมาก แต่ถ้าเกิดว่า ได้มาเที่ยวได้มาพักผ่อนก็เป็น อีกวิลล่าหนึ่งที่ น่าเลือกค่ะ เพราะว่าบรรยากาศแบบ แบบธรรมชาติแบบ อันนี้คือนับมาถึง ห้องพักของนับแล้วนะคะ ก็จะมีประตูเปิดเข้าไปแบบทำได้สวยมากเลยค่ะ แบบกึ่งแบบ สวยค่ะอ้าวทำไมเปิดไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นบริเวณที่กว้างเลยค่ะ กว้างเลยเนี่ยค่ะ
Two,
เดินขึ้นมา
three, four.
นี่ค่ะ นี่จะเป็นบริเวณบ้านหลังที่นับอยู่นะคะ ก็จะมีสระ ว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ด้านข้าง อันนี้คือเป็นตัวบ้านนะคะ นับคิดว่าบ้านน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบตารางวาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เขาจัดได้สวยมากเลยค่ะ จัดได้แบบลงตัวแบบ เหมือนแบบเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยอะค่ะ จัดได้สวยมาก อันนี้คือ น่าจะเป็น โต๊ะนั่งดื่มกาแฟอาหารว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จัดได้สวยมากเลย แล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะเป็น สระว่ายน้ำค่ะ นั่นนะคะ กำลังเล่นน้ำกันอยู่ <laughs> สระว่ายน้ำ
Ten,
นี่ก็จะเป็นโต๊ะนั่งเล่นอีกมุมหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสำหรับนั่งเล่นน้ำนะคะ
fourteen.
นี่ก็คือจะเป็น
Fifteen.
สระว่ายน้ำ
Sixteen. Oh my god, they're not bouncing up.
แล้วเดี๋ยวนับนี่ค่ะบริเวณตัวบ้านนะ
Seventeen. Eighteen.
เดี๋ยวนับจะพา
Nineteen.
แล้วก็
Twenty.
นี่ประตู
Twenty-one.
นี่ค่ะ
Twenty-two.
ด้านในค่ะด้านในสวยมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
Three. Twenty-four.
นี่คือด้านในอันนี้คือเข้าพักแล้วนะคะก่อนหน้านี้นับยัง ไม่ได้ถ่ายค่ะ <laughs> อันนี้คือเข้ามาพักแล้วก็จะรกๆนิดนึงแต่การจัดการดีไซน์ของเขาก็
I can do fifty.
สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือเนาะ อันนี้ก็โต๊ะนั่งเล่น นั่งเล่นดูทีวีแล้วนี่จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนที่สองไม่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอก อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ค่ะ และต่อจากนี้มาก็จะเป็น โต๊ะนั่งทานอาหาร แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะส่วนของห้องครัวก็จัดได้สวยมากค่ะอาโทษทีค่ะย้อนแสง นับขยับมาทางนี้ นี่ค่ะ ส่วนของห้องครัว นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะมีไมโครเวฟมี อ่าที่ อ่าไอ้นี่กาแฟกาแฟก้อนนะคะกาแฟแบบไอ้เนี่ยค่ะ แล้วก็ กาต้มน้ำร้อน ไมโครเวฟอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีที่เก็บถ้วยจานแก้วอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างทำได้สวยค่ะ แล้วก็ด้านนี้ เดี๋ยว <laughs> ห้องน้ำใช้แล้วก็
Base.
นี่เป็นส่วนของห้องนะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะนี่เป็น
Yeah, you're frying food and everything.
ส่วนของห้อง ห้องน่ารักมากเลยค่ะ
Anything.
มีสองห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องน้
Food on this one here.
ำนี่ค่ะ ห้องน้ำก็ กว้างพอประมาณจัดได้เป็นระบบระเบียบสวยค่ะ นี่ค่ะ เตียงสวยมากค่ะ จัดได้น่ารักมากเลยค่ะเตียง <laughs>
No, you've got a big one, you've got cherry.
นี่ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนของ ตู้ผ้าแล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วนี่ก็เป็นข้างนอก นี่เป็น ห้องที่สองนะคะ นี่เป็นห้องที่สองเป็นวิลล่าที่ใหญ่มากเลยค่ะเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยค่ะห้องที่สองก็จะมีสองเตียงอย่างสมมติว่าเรามาสี่คนหรือห้าคนเนี่ยก็สามารถพักได้เลยนะคะเพราะว่าแบบมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ อย่างบ้านเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะเตียงหนึ่งก็นอนได้สองคนอย่างเงี้ยเออเขาก็ไม่ได้จำกัดจำนวนคนนะคะก็ประมาณสี่คนห้าคนได้เพราะมันเป็นเป็นหลังนะคะเป็นวิลล่าเป็นหลังนี่ค่ะ นี่คือห้องนอนที่สองก็กว้างนะคะห้องนอนที่สองก็กว้างนะคะไม่ใช่เล็ก นี่ค่ะ ห้องนอนที่สองห้องนอนที่สองห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกนะคะ ก็คือแบบเป็นวิลล่าที่แบบ มีมีมีห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกที่แบบใช้ใช้ใช้ร่วมกันได้ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัว ตะกี้นะคะ น่ารักค่ะ ห้องน่ารักมากเลย ก็จะรกนิดนึงเนาะดูภายในห้องค่ะ นี่ค่ะ สามารถนับคิดว่าห้องนอน แบบที่นับจองนี่คือห้องนอนที่สองอะมีสองเตียงค่ะ มีสองเตียงนับคิดว่า สี่คนห้าคนอะอยู่ได้เลยอะค่ะ สบายมากเลยบ้านแบบ แบบหลังคือก็คือใหญ่แบบสี่ห้าคนอยู่ได้ไม่อยู่ได้อะค่ะ มาเที่ยวพักผ่อนแบบอะไรเงี้ยบรรยากาศดีๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ นับก็ เอ่อ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะไปเจอกันที่เกาะลานตา แล้วเดี๋ยวนับจะมี คลิปวิดีโอสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ